ในเวลาจำเป็นที่ต้องใช้พอร์ต ยู เอส บี เอ กับ MacBook Air เนี่ยมันหงุดหงิดมากๆเลยครับ ด้วยความที่เขาให้พอร์ตมาน้อยมากๆเลยนะครับทำให้เราแบบใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เวลาที่จำเป็นต้องใช้พอร์ต ยู เอส บี เอ หรือว่าจะใช้ เอส ดี card อะไรพวกนี้คือมันไม่สะดวกมากๆเลยครับ แต่ว่า hub เชื่อมต่อของ ztec ที่มี แปด พอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้คือบอกเลยว่าใช้งานสะดวกมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้ สาม พอร์ตนะครับ ซึ่งจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง มีพอร์ตเชื่อมต่อสายแลนพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องอ่าน เอส ดี card แล้วก็ micro เอส ดี card แล้วก็ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี นะครับที่ใช้สำหรับจ่ายไฟ สามารถชาร์จไฟได้ถึง ร้อย วัตต์เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเชื่อมต่อตัว Hub ztec เข้ากับตัว MacBook นะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลยครับ และดีไซน์ก็คือถูกใจมากๆเลยครับ เพราะว่าด้านบนของเขาเนี่ยจะมีดีไซน์ที่ใช้กระจกใสนะครับครอบทับไว้นะครับ ซึ่งจะโชว์แผงวงจรให้เรามองเห็นได้เลยนะครับ ดูสวยมากๆเลย สายเชื่อมต่อแล้วก็เฟรมตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆเลยครับ เพราะว่าเฟรมตัวเครื่องของเขาจะทำมาจากโลหะนะครับ และด้านล่างก็มียางรองกันลื่นมาให้ด้วยนะทุกคน ขนาดก็เล็กกำลังพอดีเลยครับ สามารถพกพาไปไหนก็สะดวกมากๆเลยครับ